ท่านคำนูณคะในเรื่องของ Digital Wallet ตอนนี้ค่ะได้มีการติดตามในมองในเรื่องนี้ยังไงคะหลังจากมีความชัดเจนเรื่อง เงินเรื่องนี้มาแล้วจากนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐบาลนะคะ
ก็อย่างน้อยก็มีความชัดเจนในระดับสำคัญที่ ท่านนายกแถลงเมื่อวันศุกร์ว่า จะใช้วิธีการ ออกพระราชบัญญัติกู้เงิน 500,000 ล้านบาทนะครับ แต่ก็ ยังไม่มีความชัดเจนใน รายละเอียดทั้งหมดนะครับ ทางที่ผมติดตามดูอยู่เนี่ย เราไม่ได้มี ประเด็นที่จะ ขัดแย้ง ทางด้านหลักการนะครับ แต่ว่าเมื่อ จะออกเป็น พระราชบัญญัติกู้เงินเนี่ยก็เป็นห่วงว่า จะชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ประการใด เพราะการกู้เงินเนี่ย รัฐธรรมนูญมาตรา 140 และ พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังมาตรา 53 เนี่ย ก็กำหนดไว้ชัดเจนว่าการจะออกกฎหมายพิเศษกู้เงินเนี่ย จะทำได้ เฉพาะ กรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วน ต้องใช้อย่างต่อเนื่อง เพื่อแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศ โดยไม่สามารถตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีได้ทัน ต้องครบทั้ง 4 เงื่อนไขนี้ นะครับถึงจะ เป็นการ ออกพระราชบัญญัติหรือออกกฎหมายพิเศษกู้เงิน ได้ตามความในมาตรา 53 พรบวินัยการเงินการคลัง 2561 ในขณะนี้เนี่ย ยังอยู่ในช่วงที่ อยู่ในกระบวนการพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 ที่จะยื่นเข้าสู่ สภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ในเดือนธันวาคม นะครับ เพราะฉะนั้นผมเห็นในเบื้องต้นว่าการบรรจุเงิน ที่ใช้ในโครงการ กระตุ้นเศรษฐกิจนี้เนี่ยไว้ใน ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 เนี่ยน่าจะเป็นการปลอดภัยกว่า และก็อยู่ในวิสัยที่ยังสามารถที่จะทำได้ทัน นะครับ การที่ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 ก็ยังอยู่ในกระบวนการพิจารณาอยู่ แล้วมาออก พระราชบัญญัติกู้เงิน อีก 500,000 ล้านบาทเนี่ย ผมเห็นว่าจะเป็นการเสี่ยงต่อการขัดกับมาตรา 53 พระราชบัญญัติ วินัยการเงินการคลังของรัฐนะครับ ส่วนประเด็นอื่นๆเงื่อนไขอื่นๆอีก3เงื่อนไขนั้นเนี่ย เรื่องเร่งด่วนเนี่ยก็เป็นปัญหาอยู่เหมือนกันเพราะว่า ถ้ามีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินเร่งด่วนเนี่ย คือหมายความว่าไม่อาจจะรอได้ ก็เช่นสมัยรัฐบาลที่แล้วเนี่ย ก็เลือกวิธีการออกพระราชกำหนด คราวโควิด -19 นะครับ การออกเป็นพระราชบัญญัติเนี่ยซึ่งต้องใช้เวลา2สภาเนี่ยกว่าจะผ่านกระบวนการต่างๆเนี่ย ก็ไม่น่าจะเร็วกว่า6เดือน นะครับ 2มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินอย่าง ต่อเนื่องหรือไม่เนี่ยนะครับผมเห็นว่า โครงการนี้เนี่ย ไม่ได้เป็นการใช้เงินอย่างต่อเนื่องครับเหมือนโครงการก่อสร้างอื่นๆที่ต้อง ก่อให้เกิดความมั่นใจว่ามีงบประมาณมาต่อเนื่องทุกปี แต่ว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นการใช้เงินครั้งเดียว ที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการแจกจ่ายไปยังประชาชนอายุ 16 ปีขึ้นไป 50 ล้านคน คนละ 10,000 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการใช้เงินต่อเนื่องเนี่ยก็ไม่น่าเข้าเงื่อนไข ส่วนประเด็นว่าเป็นการแก้ไขปัญหาวิกฤตของประเทศหรือไม่เนี่ยผมขออนุญาตไม่ก้าวล่วง เพราะว่าความเห็นของนักเศรษฐศาสตร์ก็ เบอร์ใหญ่ๆของประเทศนี่ก็มีความเห็นที่แตกต่างกันเป็นสองทาง รัฐบาลเองก็มีความเห็นว่าการที่ GDP โตต่ำเกินไปอย่างต่อเนื่องแล้วก็ต่ำกว่าประเทศอื่นๆเมื่อเปรียบเทียบแล้วเนี่ยถือเป็นวิกฤตของประเทศเนี่ย อันนี้เราก็เคารพความคิดเห็นของรัฐบาล รัฐบาลเองก็ได้รับการเลือกตั้งมาแล้วก็เป็นนโยบายที่หาเสียงไว้ ประเด็นนี้ผมขออนุญาตไม่ก้าวล่วงมันเป็นเรื่องที่เถียงกันได้เพียงแต่ว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยเวลารัฐบาลชี้แจงกับกกต.เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย รัฐบาลชี้แจงแหล่งที่มาของเงินไว้4ประการทั้ง4ประการเนี่ยสรุปรวมความได้ว่าเป็นเงินในงบประมาณ แค่นี้ เมื่อรัฐบาลแถลงล่าสุดว่าจะเลือกใช้เงินนอกงบประมาณโดยวิธีการออกกฎหมายกู้เงินเนี่ยนะครับ ถ้าเผื่อว่าเป็นไปตามกฎหมายเนี่ยโดยส่วนตัวผมก็ไม่มีปัญหาขัดข้องแต่ในขณะนี้เนี่ย เป็นห่วงอยู่ว่า จะไม่ตรงตามข้อกฎหมาย ก็ด้วยความเคารพก็ยังดีที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้แถลงไว้ในตอนท้ายว่า ในเบื้องต้นเนี่ยก็จะขอความเห็นไปยังคณะกรรมการกฤษฎีกา หน้าที่ของพวกเราในขณะนี้ก็คือ รอว่าคณะรัฐมนตรีจะถามคณะกรรมการกฤษฎีกาไปอย่างไรและคณะกรรมการกฤษฎีกาจะตอบมาว่าอย่างไร และคณะรัฐมนตรีเนี่ยจะมีมติ อย่างไรที่จะเสนอร่างพระบัญญัติต่อ รัฐสภาหรือไม่เราก็จะเอาร่างพระบัญญัตินั้นเนี่ย มาดูกันต่อไปว่า มีลักษณะที่ถูกต้องตรงตามกฎหมายหรือไม่ครับ
กฎหมายไม่ได้ปิดช่อง